คิดสิ่งต่างๆในส่วน แล้วก็ขอพรปีใหม่นะครับ
ศักดิ์สิทธิ์จังหวัดอุดรธานี ในพระเดชพระอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงช่วยดลบันดาลให้พี่น้องชาวประสบความสำเร็จและมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์ ตลอดไป ขอบคุณครับ
ครับ
ในนามของ คณะสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานี ก็ขอกราบทูลพระศรีรัตนตรัยที่ท่านเคารพนับถือพลตรีสมเด็จ หลวงประจักษ์ศิลปาคม รวมทั้งครูบาอาจารย์ที่ท่านนับถือจงดลบันดาลให้ท่านมีความสุขความเจริญตลอดไป ท่านเจ้าคุณสำหรับหนังสือเรื่องนี้ท่านอธิบดี
นะฮะ อ๋อ
ครับลงนามเป็นสปส
ลงนามเลยเชิญท่าน
ครับ
ทีเดียวเลย
ในนามของอำเภอหนองโพก็ขอให้ พบแต่ความสุขความเจริญและมีสุขภาพ
เป็นรายการสายตรงผู้ว่าเชิญทางกศนไปพูดกันเรื่อง จะออกทางโฮมเคเบิลฝาก
ที่ปีใหม่พุทธศักราช 2556 นี้ พวกเราชาวจังหวัด
การองค์กรเอกชน นะครับน้องๆตำรวจตระเวนชายแดนนะครับที่ได้มาให้พรในวันนี้นะครับ เรียนว่า <coughs> ผมเองก็ มีความสุขมากนะครับที่ได้มารับรายการ ท่านผู้ว่าการจังหวัดในฐานะที่เป็นเลขานุการท่านผู้ว่าสิ่งที่ผมทำ คงจะเป็นอานิสงส์ให้ผมได้จริงเคยอยู่ เคยเกิดในวงราชการเลยนะฮะ เกิดที่อุดรเนี่ยชีวิตราชการผมตั้งใจจะมาผมก็มาพบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่หายตายจากไปถามหาก็แต่ปี19ก็บอกแต่ท่านที่มาใหม่หลายท่านก็คง ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งครับ และผมเคยพูดเสมอว่า ทำไมเราไม่พัฒนาเหมือนจังหวัดอื่นๆบรรหารบุรี เราเห็นก็ทำเราก็ภูมิใจนะฮะเห็นมีถนน บรรหารบุรีหรือที่บรรหารทำเหมือนผมหรือเหมือนท่านเนี่ย ก็
สำนักงานประกาศนียจังหวัด
ตอนนี้เราบอก
โทษโทษ ปีงูเล็ก สัมพันธ์เนี่ย หนาวเหรอ หนาวเหรอ นี่อยู่ที่ไหนอ๋อประชาสัมพันธ์นะฮะ ประชาสัมพันธ์ ที่นี่นะสวย ไอ้กระบะเนี่ยสวยดี เข้าท่าดีนะ โอเคครับ นะครับที่ ได้มาให้พรตอนเช้า นะครับทุกสุขด้วยกัน เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกล ยามใดที่เรา ประสบความสุขความเจริญสุขในการทำมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ มีความสุขจากครอบ